ไม่สามารถรวบผมได้เลยค่ะ แล้วก็หน้าผากเนี่ยเวลารวบอ่ะมันจะมีรอยแหว่งแล้วก็ลึกค่ะ
คือเป็นคนแบบหน้าผากกว้าง เวลามัดผมหรือว่าทำทรงผมเนี่ยจะดูไม่มั่นใจ
เวลาที่เราถ่ายรูปหรือว่าเรายืนอยู่เราข้างบนเป็นแสงไฟอย่างเงี้ยค่ะเราจะเห็นเลยว่าช่วงหน้าผากเราเนี้ยผมจะค่อนข้างบาง